อ้าวสวัสดีครับ <coughs> น้องๆหลานๆเพื่อนๆ วันนี้ก็ เข้าไปตอนที่สี่ น่า ก็น่าจะจบตอนที่สี่เนี่ยจบ ก็พรุ่งนี้ก็ ว่าเรื่องเรือสำเภาจีนต่อ นะครับสำเภาจีนต่อ โอมยังไปอีกเยอะครับ อ่ามี น้องๆหลานๆ ทั้งไลน์มาทั้งโทรมาก็เยอะ นะ อ่าโทรมาถาม ตาไม่ทำเรือ พายมา ลงโอ้มีจ้ะ มีเรือพาย หนูจะทำส่งครู โอ้ง่ายมาก ลองค้นๆดูลองค้นๆดูเรือพาย แต่ทีนี้อ่า น่าจะไม่ ไม่น่าจะไม่มีวิธีการทำเริ่มต้นนะเรือพายนะ ประเดี๋ยวตาจะทำให้ใหม่ เออจะเดี๋ยวจะตาจะก็จะทำให้ใหม่ ทำให้วิธีการทำเป็นแบบมีอะไรเลยเป็นเรือปั้นหยาอืมเป็นเรือปั้นหยา นะเป็นเรือปั้นหยา โอ้เรือไทยนี่เราเยอะแยะเรือบดเรือปั้นหยา นะเรือมาดนะทำไมเขาจึงเรียกเรือมาดเออ เนี่ยเรือมาด ก็ มีเก่าๆทำคลิปไปเยอะ อ่านะ ลองลองค้นหาดูเอาวันนี้อาจจะจบในเรื่องเรือ อ่าแท็กซี่ไอ้เรือเม เรือเมหัวแหลมเนี่ย จริงๆแล้ว ก็อย่างว่าแหละ พอเราจะ ทำพวกนี้ขึ้นมาใหม่เนี่ย มันก็ต้องอารัมภบทบ้างคุยเรื่องที่มาที่ไปจะทำกันแบบไหนยังไงนะเออ ทีนี้ว่า ทุกอย่างเศรษฐกิจตอนนี้มันก็ อยู่ในขั้นที่ว่าพูดกันตรงๆนะ อ่า อย่าให้อย่าให้มันถึงอ่า อยู่ในสมัย อ่านู้นสองอะไรนะสองพัน สองพันสี่ร้อย อ่า แปดแปดสิบนะนั่นแหละอ่ารู้สึกว่าจะเป็น เรียกว่าเศรษฐกิจย่ำแย่สุดๆสมัยนู้นนะ แล้วก็มาตอนนี้นี่ตอน อ่าสี่สิบฟานี่ ของไอ้ อ่า เศรษฐกิจ เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรนะฟองสบู่แตกอ่ะนั่นแหละครับ ตอนนี้ก็เหมือนกัน แต่เรือจำลองอยู่ได้ครับเรือจำลองเนี่ยเป็นเศรษฐกิจอยู่ได้ อืมเป็นแต่ว่ามันเป็นอยู่ในอยู่ในไหนไหมไม่ใช่ว่าโอ้ยไม่มีไม่มีเงินจะใช้ อ้าว เงินทองก็หายไปซื้อของไม่ได้มาดูเล่นในอะไรกันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่ ในการทำเนี่ยบางที ถ้าเรารู้จักวิธีของมัน อ่า ก็คือการดำเนิน เรื่องของเรือจำลองเนี่ยไปในทาง อ่าในในทางสร้างสรรค์อีกอย่างหนึ่งคือเมื่อเรียกว่าโมเดล เขาเรียกว่าโมเดลอืม โมเดล ทำให้ดีทำให้มันอยู่ในลักษณะที่ อ่า พอเหมาะพอควร นะ พอเหมาะพอควร อย่างเช่นเรือลำนี้เอาอย่างเรือเราเรายกตัวอย่างเนี่ย เรือ เอ่อเมหัวแหลมเนี่ยนะหรือ ในลักษณะของเมเรือเมเรือเมสองชั้นนี่เรือสองชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเรา มาแปลง <coughs> มาแปลง อยู่ในลักษณะ นะแต่มันมีมานานแล้วล่ะไม่ใช่อาจารย์มาพูดเพิ่งมาพูดแล้วมันมันมีมานานแล้วเออใช่ไหมนะ มาแปลงทำเป็นลักษณะที่ว่าให้มันเป็นโมเดลนะมาเป็นโมเดลเนี่ยเอาลักษณะที่ว่ากำลังหิ้วกำลังกำลังหิ้ว อ่า แพ็กเกจทำให้มันดีเลยนะ นะทำให้มัน ให้ความสวยงามของมันอยู่ในขั้นมาตรฐานของมันนะ แล้วก็ขายเป็นแบบโมเดลไอ้คำว่าโมเดลแล้วก็หิ้วไป อ่าก็ก็หิ้วไปเสนอขายสินค้า อันนี้ผมบอกตรงๆเลยว่าว่า อ่า ฝรั่งมาเที่ยวบ้านเราเนี่ย มาเห็นแล้วสะดุดตางานพวกนี้นะ สะดุดตาพวกนี้เพราะว่า เรือแต่ละอย่างเนี่ยของแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันนะ แต่จริงๆอ่ะเรือของเราเนี่ยมันมาจากอังกฤษก็จริงอยู่แต่คนอังกฤษก็มาชอบซื้อ นะมาชอบซื้อ ไป เรียกว่าเป็นของฝันบ้างหรือว่า เอ่อของเราเศรษฐกิจแย่เนี่ย แต่มันไม่ช่วยทั่วโลกไงอ่ามันไม่ใช่ทั่วโลกของอ่าประเทศอื่นก็ไม่แย่กับเราเนี่ย <laughs> อ่าใช่ไหมเขาก็เอาไป อ่าไปเสนอขายต่ออะไรอย่างเงี้ย บางทีสมัยก่อนเนี่ย เนี่ย อ่าสมัยก่อนเนี่ย บูมมาก ในเรื่องเรือจำลองเนี่ยบูมมาก แต่ว่าสมัยนี้มันก็ไม่ใช่ซบเซาอะไรนักหนานะมันจะซบเซา แต่ถามว่าเรือจำลองเนี่ยทำออกไปแล้วเนี่ย บางทีก็ นะก็อะไรจะพูดเลยมัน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 ก็ไม่ดีอ่าเพราะว่าความละเอียดละออของแต่ละงานแต่ละชิ้นงานเนี่ยมันมันมากน้อยขนาดไหนอ่าก็แค่นั้นเองที่ที่ที่เราอธิบายและคุยกัน นะเออ อย่าลืมว่าเรือจำลอง ไม่ใช่เป็นอาชีพที่ตันง่ายๆคำว่าตันง่ายๆนี่มันมันไม่ตันอย่างเอาอย่างที่อาชีพตันๆนะ ที่ลองไปเออเปิดหาอ่านดูในอ่า ในสื่อของ ออนไลน์ดูครับเยอะแยะอาชีพที่ ที่กำลังจะหดหายไปจากสังคมไทยนะเอาเดี๋ยวนี้ มีไหมหนังสือพิมพ์อะ หนังสือพิมพ์อะไม่มีค่อยมีละหนังสือพิมพ์ไม่ค่อยมีละเพราะว่าอะไร เปิดโทรศัพท์มาอ่าน ข่าวได้สบายสบายเลยนะเนี่ย นี่เปิดโทรศัพท์ขึ้นมาปั๊บโอ้ยมีแต่เรือจำลองมั่งอะไรในโทรศัพท์ก็มีเยอะนะ เอ๊ะแต่เราทำได้ไหม ก็ทำไม่ได้อ่านะมันก็ทำไม่ได้ มันก็ต้องอาศัยเวลา ฝึก ฝึกทำอ่าฝึกทำเนี่ยมันถึงจะได้ ได้งานมาตรงนี้ มาเป็น อาอาชีพนะ ทีนี้ถามว่าอาชีพเรือจำลองเนี่ยมันรุ่งเรืองไหมอะไร ก็เห็นเขาทำกันมาตั้งสามสิบสี่สิบปีมันก็ยังอยู่อ่า อยู่ดีนะครับผมก็ยังขายได้บางคนก็ติด สะสมเรือ บางคนเนี่ยสะสมเรือไว้เป็นห้องๆเลยมีเรือเข้าไปเป็นห้องเลย มีครับมี เราอาศัยว่า เรือแต่ละลำที่ทำมานั่นน่ะ มัน มีความประณีตและมีความ แม่นยำ กับ ความจริงขนาดไหน นะอันเนี้ย ยัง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 ทำบางทีบางครั้งก็ไม่ต้องไปพูดถึงความความละเอียดละออจนเกินเหตุอ่า อย่างอย่างเช่นไอเรือ ไอ เนี่ยปินต้ามินนาซันตามาเรียสามลำเนี่ยลองดูอะนะของเรือสำเภาอะ ถ้าเราไปดูใกล้ๆแล้วของจริงอะที่มันเป็นโคตรก็มาให้ให้ดูของจริงก็มาเนี่ย ไม้บางทีก็ปะไปดูดุนๆนั่นน่ะนะตะปูตีไปยังเฉไปเฉมาไอ้ราวลูกกงเนี่ยจะพังไม่พังแหล่อะไรเงี้ยอ่าเอาไม้เหมือนก็เอาไม้ไปปะไว้ ไอ้เฉยๆนะถ้าเราดูนะเราดูในในในภาพของความเป็นจริงต้นแบบเนี่ยนะ แต่เวลาช่างต่อเรือจำลองเอามาทำ โอ้โหล่อตอนแล้ววิลิศมาหลาเลยซึ่งบางทีมันก็ผิดหลักของความเป็นจริงนะผิดหลักของหลักความเป็นจริง อ้าวเราก็คุยถึงแค่นี้ก่อนเรามาคุยถึงเรื่องนี้ อ่าเมื่อวานนี้มาถึงไหนเมื่อวานนี้มันมาถึงไหนละ เรียบร้อยระดับพื้นเนี่ยนะระดับระดับพื้นเนี่ย อืมอืม ไอ้ระดับพื้นเนี่ยนะ แล้วเนี่ยตัวนี้นี้ระดับพื้นเนี่ยระดับเนี้ยมันจะได้หมดแล้วหน้าเป็นหมด อ่ะเนี่ยนะระดับ นี่เขาเรียกระดับพื้น พอเราวางปุ๊บเนี่ยระดับพื้นมันก็จะอยู่อยู่ประมาณเนี้ยประมาณล่างเนี่ยนะ อ่า ประมาณเนี้ย อ้าว <coughs> ก็เมื่อวานนี้ อยู่ในลักษณะเนี้ย นะอ่า ตอนนี้ ตอนนี้ก็ เอาทีนี้ก็มาถึง ในเรื่องของวันนี้ วันที่ตอนที่สี่เนี่ย ตอนที่สี่เนี่ยอ้าว เนี่ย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  แล้วก็ พูดง่ายๆว่าเราใส่กรงแล้วใช่ไหม เออ ใส่กรงเรือแล้ว ใส่กรงเรือเรียบร้อยแล้วเนี่ยเนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่อธิบายไปแล้วนะเรื่องกรงเนี่ยเป็นเพราะอะไรถึงต้องเอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหรือบางทีลังลำก็อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งหัวหนึ่งสองหัวสามหัว เอ่อหนึ่งหนึ่งท้ายสองท้ายสามท้ายเป็นเพราะอะไรอันนี้อธิบายไปแล้วนะ ไปอธิบายไปแล้ว ตอนนี้ก็ จะมาถึงเรื่องการวาง วางพื้น ที่พื้นในรูปกรง พอวางพื้นเสร็จเรียบร้อยเอานี้ความความเป็นจริงความสวยงามของความเป็นจริง อ่าเอาเรื่องของความเป็นจริง ก็คือว่าการวางกระทง นะ วางกระทง การวางกระทงนี่เรียกตัวนี้เรียกกระทงเรือกระทงเรือ กับพื้นเรือนะพื้นกระดานเรืออันนี้เปิดได้หมดเปิดได้หมด เนี่ย นี่ก็กระทงเรือ นะธงเรือ ทีนี้ก็ นี่ตำแหน่งของห้องเครื่องอ่าตำแหน่งตำแหน่งของห้องเครื่อง อ้าวนี่ตอนนี้ มันเป็นของเรือลำนี้นะ อ่าเนี่ยเป็นเรือของเรือลำนี้ อ่า ไม่ใช่เรือ ลำนี้ อ่าลำนี้เรือเรือเรือเมหัวแหลมอ่า เรือเมหัวแหลมถ้าเรือเมหัวแหลมมันก็ไม่มีอะไรแล้วมีพื้นอย่างเดียวนะมีพื้นอย่างเดียวพื้นทีนี้อาจารย์ว่าอธิบายควบเลยนะอธิบายควบไปเลยว่าเรืออันนี้เป็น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 เรือนี่อันนี้ช่วงนี้คือระหว่างห้องเครื่อง ก็ต้องกันกันไว้กันกัน กันไม่ให้อ่า คนเดินเข้าไปในเฉียบไอ้พวกนี้พวกคนท่านอ่า แท่นเครื่องนะ อันนี้กระไดขึ้นชั้นสอง อ่าไปขึ้นชั้นสองข้างบนเนี่ยหน้าเนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นะ แบบ แต่ถ้าอันนี้ง่ายๆเลยมีหลังคงหลังคามาอย่างเงี้ยเสร็จตามรูปแบบนี้นะตามรูปแบบนี้ พออธิบายกันไปอย่างนี้แล้ว ก็ก็โอเคนะตอนนี้ก็มาเสร็จเรียบร้อยก็มาการตั้งเก๋งนะตั้งเก๋งเนี่ยการตั้งเก๋ง เก๋งก็มีไหมแล้วฉลุออกมาไปแบบเนี้ยนี่ ก็คือ แบบนี้ นะเรืออย่างนี้นะอันนี้ ถูกส่วนเก๋ง อันนี้ถ้าเป็นเรือแท็กซี่อ่าเอ้ยเป็นเรือเมล์ อ้าวมันก็ควรจะเป็นอย่างนี้ อ่าตัดมาข้างข้างบนนี่ไม่เอานะ นี่มันก็มีอย่างเงี้ยเออ อ่า มันก็มีได้ลักษณะที่ ที่ที่สามารถจะตัดตัดตัวนี้ออกทิ้งไปเหลือเฉพาะข้างล่างแต่ว่าประตูเปิดปิดข้างหน้านี่ไม่มีอ่ามีแค่นั้นเองนะ ไม่มีก็ดัดแปลงเอาได้นะก็ดัดแปลงเอาหน่อย ทำไปเลือกแต่ถ้าหากว่า เดี๋ยว อาจารย์กู้ กู้แบบเก่าออกมาได้เดี๋ยวก็จะมาให้ อ่าเอามาเสนอให้อีกทีหนึ่งนะเสนอให้อีกทีหนึ่ง โอเคตรงนี้มันไม่มีไม่มีอะไรที่ อ่า เหนือฝ่าฝ่าแรงที่ท่านจะทำหรอกครับนะนี่อันนี้ก็นี่คือเออก็คือ แบบมีให้หมดแล้วเนี่ยตัว อ่า ตัวหัวตัวท้ายนี่ตัวกลางกำลังด้านท้าย ด้านท้ายด้านด้านหัวเนี่ยอ่านี่ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็เอออ่ามีบางคน เขาก็มาถามอาจารย์ว่า อ่าอาจารย์ ขอโทษทีมันมันผมไม่รู้จริงๆว่า ไอ้ข้างบนเนี่ย ไอ้ข้างบนเนี่ย ไอ้ข้างบนเนี่ยมันมี มีมีซ้ายมีขวาอะไรเนี่ยไอ้ตัวนี้มันคืออะไร อืมมันนี่คืออะไร อ๋อบังเพลิง อ่าบังเพลิงนะอันนี้บังเพลิง อ่า คำว่าบังเพลิงนี่ก็คือก็เหมือนกับ ไอ้ ไฟรถยนต์เราเนี่ยแหละ นะ มีไฟรถยนต์ของเราคือ ตอนนี้ไฟรถยนต์เรามันมันมันมีซ้ายมีขวาเหมือนกันหมดไงตาตารถยนต์ ตอนนี้เรือเนี่ยมัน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 เวลาวิ่งสวนกันเนี่ย มันจะ ไอ้ เรือไอ้รถเราเนี่ย รถเรามัน เอาวิ่งสวนสวนซ้าย อ่าเอาส่วนเรือวิ่งสวนฝาอะไรประมาณนี้ก็มีเขียวแดง ไฟเขียวตรงนี้บังเพลิงไฟเขียว ไฟแดงอยู่ฝั่งนู้นไฟเขียวอยู่ฝั่งนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นี่บังเพลิงหน้าบังเพลิงหน้าที่ว่าโลนเดินเราไปไปบางทีก็มีสปอตไลท์เนี่ยส่งอันนี้คือบังเพลิงอ่า แล้วก็มา มีข้างหลังอีกข้างหลังเอาเนี่ยอาจารย์ไม่ได้วาด อ่านี่มันบังเพลิงบังเพลิงหน้าบังเพลิงหลังมีหมดนะมีหมด อ่าโอเคนะ เอา วันนี้ก็รู้สึกว่า เอาแค่นี้นะอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ต่อสำเภาจีนต่อแล้วก็สำเภาจีนก็จะมีข้างๆอยู่ว่า อ่า มี อ่าท่าน สมาชิก ส่งรูปแบบเรือ สำเภาจีนมาให้แต่เป็นรุ่นเก่า เป็นเรือ มีแต่โครงสร้างมาให้อ่าจะให้อาจารย์ อ่าวิเคราะห์ทีว่า เขียนแบบขึ้นมาทีว่าในลักษณะมันเป็นยังไงก็โอเคนะอ่าโอเคมีเอาท่านมีเรื่องเรืออะไรอะไรที่มาอยากจะรู้ว่ารูปทรงมันข้างล่างในเป็นยังไงนะ อ่าอันนี้ คือเราจะวิเคราะห์ตามแบบ แบบแบบในลักษณะที่ว่าเคยร่ำเรียนมายังไงอ่าที่ต้องใช้หลักวิชาการอันนี้เข้าไปบอกไปอธิบายเนี่ยเราจะรู้ทันทีอ่าอย่างเรือแท็กซี่นะเอารู้แล้วข้างล่างเป็นยังไง อ่าอะไรอะไรประเภทเนี้ย อืมก็ ส่งมาได้อาจารย์จะทำให้อ่าวิเคราะห์ให้ ว่าเรือข้างล่างเป็นยังไงยกเว้นเรือเหล็ก นะเรือเหล็กอาจารย์ไม่ไม่ไม่ถนัด เรื่องเหล็กนะ ถ้าถนัดทุกอย่างเนี่ยมันก็จะมันก็จะไม่ได้เรื่องแล้วอ่า มันก็จะเป๋ไปเป๋มาแล้วคือเอาความเขาเรียกว่า เออ เขาเรียกรู้ให้จริงแม้แต่สิ่งเดียวก็เอาตัวรอดได้นะ รู้วิชา รู้อะไรรู้ให้จริงนะเพียงสิ่งเดียวอ่าก็สามารถที่เอาตัวรอดได้เหมือนกันนะวันนี้ก็ทิ้งท้ายด้วย อ่า สุภาษิต อ่าทำอะไรทำจริงอ่า อ่านะทำอะไรทำจริง สิ่งนั้น สมบูรณ์แบบแน่นอนครับผมอ่าวันนี้ก็ ขอสวัสดีมีชัยครับสิบแปดนาทีอ่าสวัสดีทุกๆท่านครับ ขอให้โชคดี